เฟี้ยวฟ้าว
สุขสบายดีนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใหญ่บอยกับสิมาเฮ็ดเมนูพิเศษเนาะ อันนี้คือหยัง มักว่าสิย่าง เครื่องเทศ
มักหยัง มักว่าสิย่างมักหยัง
มื้อนี้ได้ซีนหมูมาเนาะพี่น้องเนาะนี่มัก เครื่องเทศเครื่องปรุงเรียบร้อย รับรองว่า อร่อยชัวร์ นี่เบิ่งซีนเพิ่นเด้พุ่นน่ะ
เอา เอาไปย่างเลยพ่อใหญ่หกำลังหอม
สีชมพู อืมหอมหุยหุยพี่น้องเอ้ยมักนี่ หัวสิงไข่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดบ่ได้ลง ใบมะกรูดลงแต่ข่าหัวสิงไข่
ไป เอาไปย่าง ตอนนี้กำลังหิวข้าวเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับอืมชุบ
เสียงบ่อยแต่เอาลงสวด
อืม
มันสวดๆนะพี่น้อง อาหารแรงเด้อพี่น้องเด้อ
เนื้อเนื้อเน้นเน้น
หากินข้าวนำกันเด้อ
รสชาติบอกตรงแล้วพี่น้องอูมามิ วะ
อูมามิอีกแหละ
รสชาติอูมามิเลยพี่น้องนี่
ก็เลยว่ารสดี
เบิ่ง แซ่บนัว
เบิ่งว่าใหญ่บอยย่างไปเรื่อยๆนะพี่น้อง
อร่อยถึงใจแล้วแหละ
เดี๋ยวกับมันกับไปเตะดังเบากับตัน
เรียกฮอด เรียกฮอดนิ้วโป้นี่พี่น้องเอ้ย
มียังพี่น้องเตะกินมันนี่น้อง
เตะอูดังตุบๆแล้ว หอมกลุ่นๆ
เดี๋ยวบอกกัปตันก็พึ่งคอขึ้นมาเนาะเห็นนอนเล่นอยู่ อย่างซ้ำตอนนี่บอ
<coughs> มันเต็มเลยเด้จักเหรียญนึกว่าจักอีหลีว่ะ
เต็มสบอนี่นี่นี่เอามาขางนี่ แล้วก็ล้อมนี่ นี่อ้ายมองมันห่างกันนี่
อุ้ย กระโดดอย่าแต่บ่ได้เข้าไฟ
นี่มองมันห่างนี่ แม่นมันใหม่แล้วบ่ฮะ แม่นมันใหม่แล้วบ่
จังหวะ
กล้ามุ่งกับบ่ทันใดคือหมู่พี่น้องเอ้ยนะ หน้าบ่มีหนอง
น้องน้องแต่บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย มีอยู่น้องนะ
หน้าปะว่ามีน้องน้อยๆมันหักบ่มีน้ำคือหมูเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้กล้าคือหมู่พี่น้องเอ้ยยังนั่งเงาง้อยอยู่บ้านนี่แหละ หน้าก็บ่ทันไถหุดนะพี่น้อง ก่อนสิลงหน้าก็ ซื้อแนวแซ่บๆมากินก่อนเนาะ
ก่อนสิออกให้งานมื้ออื่นนี่ไปเฮ็ดเฮ็ดตูบพี่น้องเฮ็ดตูบ เฮ็ดเทียงนา มื้ออื่นนี่ลงแรงร่วมมือร่วมใจ
ว้าวม่วนๆแห้งๆ
สบายดีพี่น้อง
อืมสบายดีพี่น้องอีหลาเฮ็ดหยัง อีหลาตีหยัง
เตียตายบอล
ตีแบด เอื้อยกับน้องกำลังตีแบดนะพี่น้อง
อ๋อ อ๋อ อ๋อเออตีหัว
<laughs> นักกีฬา
ไฟอ่อนๆให้ใหม่ก่อน้
อู โง่มากพี่น้องเพ้อแป๊บเดียวใหม่แหละ
ใหม่เครื่องเทศ
<laughs> ป้าป้าไพ่แห้งโพด
ใหม่เครื่องเทศมัน บ่ได้ใหม่ซีดแน่น เห็นบ่ เนาะ
อีหลากินยังนะ หมากยังลูก
โอ้มันบ่ทันได้สุกอีหล่าเอ้ย คือแข็งโปกอยู่ซะ
<laughs> อีหลาได้หมากยัง
น่ะ น่ะมันบ่ทันได้สุก
เอามาสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะกำลังซอย
มาเด้อมาเด้อ
ฉันเป็นเล่นทั้งวันเลยวันนี้
มาเด้อกินข้าวเด้อ ป้าเมากินข้าวเด้อ
ไม่ได้ใครสักคนเลย
กินข้าวน้ำกันพี่น้อง กินแบบง่ายๆ
ไม่ได้ใครสักคนก็เธอทำ
ขาตั้งกล้องกับบ่มี กินแบบนี้
อ่ะขึ้นขึ้นอะไรอ่ะสวัสดีค่ะ สบายดี
<laughs>
แซ่บแท้
มัก
อืมแซ่บเลย
อันนี้บอยมักสูตรพิเศษ
ไอ้ครับเด้อ
มันตื่น
นอน
ปิ้งไก่บ้าน
ชิ้นหมู
หมูซื้อมาน่ะหนักเลย
เอาเด็ก
โอ้
แซ่บเนาะเอาไปถ่ายเบ้าก่อน อันที่มากิน
อืม
เตี้ยน่ะแนมแล้วแนมอีกให้เธอตอนหนึ่ง
พ่อใหญ่บอยเป็นคนซอยถ้าแพงเป็นคนกิน
ทั้งมักทั้งย่างทั้งซอยให้เมียพี่น้องเอ้ย เมียมันบ่ค่อยสบายช่วงนี้ ท้องใส่ปั่นป่วน อยากกินหมูว่าซั่น แค่ไหนเขายังเหลือไว้ให้เด้บัดนี้ เจ้าไปสั่งมาแนวใดบ่ เขาเหลือมาแต่ พูน ลุงอะนะ ลุงอ้วนไป สั่งนำ
นุกหวานค่ะ
ลุงนกเด้
เตี้ยเตี้ยคาถากินเนาะพี่น้องเนาะ
ยังไง เด้อเด้อเด้อ
อ่าเนี่ยไปทางเตา <laughs> ไหม
อันนี้อันนี้ผู้ใดกินมื้อ
กินข้าวนำกันเด้อเบิดทุกคน
อันนี้ไว้เฮ็ดอาหารเช้าเนาะมื้ออื่น
พี่น้อง
การกินพี่น้อง
พี่น้อง
ง่ายๆเลยมื้อนี้
พี่น้องทั้งหลาย
กินแบบง่ายๆเลยเนาะพี่น้องเนาะกินแบบเรียบง่าย มันแซ่บเนาะกินกับซี้นหมูอัน
ป้าเมาก็หิวข้าวพี่น้องเอ้ย ไปหล่อห้าม พี่น้องไปสองเที่ยงให้
มันนานค่ำเนาะช่วงเนาะ ถังโป่งเลย
หกโมง
มื้ออื่นไปสอมเที่ยงหน้า
หกโมงกว่า
แม่นจะบอก
ขึ้นไปกินได้ไหม มันยืน
น้องพี่ลูก นั่งค่ะ
เป็นเลขสี่อยู่ได้
คนงาม
มาเด้อล่ะมาเด้อ
คนงามของป้าดังฮะ
โอ้อีหลาก็นั่งเล่นขี้ดินอยู่ นั่งเล่นดินทรายพี่น้องเอ้ย
อันนี้ทั้งไข่ทั้งมันนะเนี่ย
แซ่บเนาะ
ตัวมันติดมันน่ะแซ่บ
นี่นะเนี่ยมันเลยเนี่ย มันแผลบคนอ้วนห้ามกิน
ใครบอก
คนไดเอท คนพร้อมกินให้ป้ากินคนเดียว
ใครบอกคะ
ตัวมันแซ่บ ไขมันหลาย
ไปปลดเอาติบข่าวอีกแม่ลูกหน่อยหนึ่งนะร้อย
มากินเอากินเอา พอที่มาจะผูกไปอาเต้มา
ไขมันหวานจ่วย
พอที่มาจะ เห็นบ่อยๆผูกไปอาเต้มาอ่ะ ก็เหมือนยังกับร้าน
แซ่บด้วยน้ำมัน
พระราชพระราชฐานพญายบอยพระราชฐานเกือบ เกือบหัว
ตีคอเอา
เกือบหัวผ่านพื้น
โอ้ป้าพื้นใช่หรือยัง ยันแขวไปขับเตาอันปิ้งนะ
อันเนี้ยมันเป็นแบบ
เอาใส่ให้เพิ่นอีกหน่อยเอ้ย
เอาลูกเอา
อีหลาลูกอีหลามากินดีๆนะล่ะ
ละ เอาละอ่ะ
มานั่งกินน้ำหมูดีๆเร็วๆไปเล่นเดียนทราย
เห็ดยังได้ก็เห็ดนะตามใจลูก
<laughs>
กินกินย่างหมูครับผมมีแจ่ว
อืม
กินกับแจ่วมันบ่ได้แซ่บเด้อเฮ้ย
อืม
กินข้าวกับเนื้อนี่แซ่บ ก็คือแต่ข้าวยังน้อย
กินดีดี
กินกับแจ่วมันตัดกันไหม ถ้าแจ่วแมงดาสิแซ่บพี่เนาะ
จำบะแดกจะโตเป๊ะเป๊ะครับ
กินไปกินมาเนาะพี่น้อง จากเต็มจานเหลืออยู่สี่หาตอน
มันแซ่บนะ
<laughs> แป๊บเดียว <laughs> แซ่บไปดิพี่น้อง
มันแซ่บ ป้าหมอก็หิวมากใส่คือเหมือนคือมากนี่ ทำคนบ่เคยพอ อืมหิว
กินมันอิ่มลูกในไซน้องนะเอิ้นมาอีกแน่ อีหล่าไปเล่นแต่ดินทรายโอ้
แซ่บแต่เชียงไข่แซ่บเนาะคือโบราณ คนอื่นที่ไปสอมเทียงกับบ่หลายคนนะ หาบ่ดูก็บ่เห็น
สาว แพงทั้งเป็นตากล่องทั้งกินนำเนาะพี่น้อง อดบ่ได้แม่หิวข้าวแห้ง อ่านี่ก็สิขอปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง บ๊ายบายเด้อรอชมคลิปหน้า